สวัสดีครับ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ให้ดูก่อนหน้านี้ว่ามีน้ำรั่วซึมนะครับ ออกตรงปะเก็นฝาสูบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นที่อะไร ตอนนี้เปิดฝาสูบมาดูแล้วนะครับ ดูตรง เสื้อสูบก็ ยังโอเคอยู่ แต่หัวลูกสูบเหมือนการเผาไหม้ไม่ดีนะครับ หัวลูกสูบเนี่ยเป็นหัวขาวแบบนี้เพิ่มเนี่ย เหมือนหัวฉีดรั่วนะครับ เนี่ยครับ เป็นหัวขาวอย่างนี้นะครับ ไอ้นี่ถ้าลักษณะนี้เหมือนเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ มีส่วนผสมอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ แล้วก็เรามาเจอแจ็คพอตนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้คือตาน้ำนะครับ อันนี้คือตาน้ำฝาสูบนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ ปัญหากรณีที่มันรั่วซึมออกมาตรงปะเก็นฝาสูบนะครับ ด้านหน้าเนี่ยข้างๆเครื่องเนี่ย รั่วออกมาตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ย จะรั่วไหลออกมาตามตะเข็บตรงกลางเนี่ย ระหว่างรอยต่อของปะเก็นนะครับ ไหลออกมา นะครับ ตาน้ำทะลุนะครับ ถ้ากรณีนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือว่า หนึ่งละก็คือ น้ำหม้อน้ำเนี่ย ไม่เคยถ่ายไม่เคยล้าง แล้วไม่ได้เติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับ มันเลยทำให้เป็นสนิม พอเป็นสนิมปุ๊บเนี่ย มันก็จะกัดกร่อนมาจากด้านในนะครับ กัดกร่อนมาจากด้านใน เนี่ยดูอย่างรูเนี้ยเห็นไหมครับ มีแต่สนิมทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย มีแต่สนิม เวลาเป็นสนิมปุ๊บมันจะกัดกร่อนมาจากด้านใน แล้วมันก็จะค่อยๆผุลงมาเรื่อยผุออกมาเรื่อย แล้วก็ตามที่เห็นนี่แหละครับ เนี่ย ผุออกมาจนเป็นรูเนี่ย เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เสียเงินเยอะได้นะครับ กรณีนี้ถึงกับได้เปิดฝาสูบเลยนะครับ เรื่องนี้เพราะว่ามันอยู่ด้านใน ถ้าเกิดว่าเราไม่บำรุงดูแลรักษาเกี่ยวกับระบบน้ำดีๆ ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายหรือไม่มีการล้างหม้อน้ำหรือไม่มีการเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็จะเป็นปัญหากรณีแบบนี้แหละครับ นี่ครับถ่ายดูไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลระบบน้ำเนี่ย ก็จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ดูอีกที โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อู่ชิดออโต้เซอร์วิส สวัสดีครับ